สวัสดีค่ะ ครัวอีสานกับหลานจะมาทำลูกโป่งเซอร์ไพรส์คุณย่าวันเกิด 80 นะคะ 80 ก็คือวันนี้วันที่ 16 มีนา ครัวอีสานก็จะมาช่วยหลานทำบอลลูนนะคะ ทำลูกโป่ง นางจะทำแบบว่าเป็นโค้งๆนะคะ แล้วก็เอามาแบบประดับในบ้านนะคะ พี่น้องคะ นางก็จะเป่าก่อน นางบอกว่าต้องเป่าแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ว่าซั่นว่า แล้วก็เฮาก็เอามาใส่ประกอบกันว่าซั่น นางทำเป็นค่ะพี่น้องคะ นางน่าจะทำแบบเฮ็ดเป็นแบบขายเลยนะคะ พี่น้องคะ ทำเป็นแบบงานปาร์ตี้ อันนี้นางก็เริ่มแล้วค่ะ นางเริ่มจะประติดประต่อแล้วค่ะ ทำให้เป็นอันเดียวกันเนาะ แล้วทีนี้นางก็จะต้องให้คนซอยจับนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้ามันยาว มันก็จะแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะยาวนะคะ พี่น้อง แล้วบัดนี้อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะ แต่ว่าเราทำอีกอยู่ห้องนึงค่ะ เพราะว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์คุณย่าเนาะ รอให้คุณย่าไปนอนก่อนนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็ดึกแล้วนะ ดึกแล้วค่ะ เพราะว่าหลานก็เลิกจากงานมาแล้วนางก็มาเฮ็ดนะคะ แล้วนางก็เอาลูกชายนางมานำค่ะ ไอ้โตน้อยนะคะ ลีโอนะ ไอ้ลีโอ อันหลานน้อยนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วทีนี้นางก็จะเอามาต่อแล้ว มันก็จะเริ่มยาวแล้วค่ะ พี่น้อง เริ่มยาวออกมา เริ่มยาวออกมาแล้ว ครัวอีสานก็จะมาจับซอยนางค่ะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็สีเงิน แล้วก็สีม่วงๆจักหน่อยค่ะ เพราะว่าคุณย่าลาวบ่มักสีแบบจี๊ดจ๊าดค่ะ นางจะชอบแบบสีธรรมดา จางๆ จืดๆ ผู้เฒ่าเนาะค่ะ บัดทีนี้เกือบใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เกือบจะเป็นรูปเป็นร่างกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นท่อนสุดท้ายค่ะ ที่จะต่อไปนะคะ บัดทีนี้เฮาก็จะขนออกไปอีกห้องหนึ่งค่ะ อันนี้อีกห้องหนึ่งนะ เพราะว่าคุณย่าจะไม่รู้ คุณย่าไม่บอกคุณย่านะว่าทำลูกโป่งให้นาง เดี๋ยวนางตื่นเช้าขึ้นมานางก็จะเห็น อ้าว มาแล้วแวบๆ แล่นออกมาละ โตน้อย อันนี้เราก็จะขนออกมาจากห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาอีกห้องรับแขกหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้นางก็จะบอกว่าเอาไว้ตรงใดว่าซั่น เอาไว้ตรงใด เอามุมนี้บ่ว่าซั่นนางว่า ก็เลยบอกว่าเอาไว้ตรงนี้ละ เพราะว่าคุณย่านั่งฝั่งตรงกันข้าม นางก็จะแบบว่าเห็น นางก็จะเหลียวเห็นนะคะพี่น้อง เพราะว่าคุณย่าจะแบบว่าย่างบ่ค่อยได้ไกลนะคะพี่น้อง บัดทีนี้ถ้าเอาไว้ตรงที่นางไม่เห็น นางก็จะแบบว่าอยากเบิ่งอิหยังซี้นะคะ หลานก็บอกว่าจับไว้แล้วก็นางก็จะมัดข้างหลังนะคะ ให้มันอยู่เนาะ ก็จะทำเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นสีฟ้า สีม่วง สีครีม สีเงิน ก็ว่าไป แต่ก็สวยของนางอยู่ค่ะ นางทำเป็นนะคะ เพราะว่าทุกเทศกาลนางก็จะทำคริสต์มาสอะไรทำให้ประดับบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ บัดนี้เฮาก็จะมายืนเล็งกัน ถามกันว่าเป็นจั่งใด โอเคหรือยัง อิหยังซี้นะคะ พี่น้อง และบัดนี้ครัวอีสานก็จะมา เราก็จะมาทำเป็นลูกเล็กๆนะคะ เป็นลูกเล็กๆ เอามาอัดตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ พี่น้อง ครัวอีสานก็จะ หลานบอกว่าจะทำเป็นลูกเล็กๆ นางก็จะเป่าลูกโป่ง นางก็จะเริ่มเป่าลูกโป่งแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวน้อยๆ มาช่วยแม่ว่าซั่นว่านางว่า บัดทีนี้นางก็จะเป่าอันนี้ละ นางก็จะเล่นไปของนางนั่นแหละค่ะ ลีโอ แม่ลีโอ อันนี้คือแม่ลีโอนะคะ บัดทีนี้นางก็จะเป่าลูกโป่งเล็กๆค่ะ จะเอามาประดับให้มันสวยๆนะคะ บัดทีนี้นางก็เป่าลูกโป่งให้ลูกชาย ก็เล่นกันไปปิดนิดนึง แต่ว่าลูกโป่งแข็งแรงมากค่ะพี่น้อง มันตีเต้งไปทั่วเฮือนเลยค่ะ ลูกโป่งก็เกือบสิพัง แต่ก็เป็นความน่ารักของเด็กเนาะ บัดทีนี้ก็มาปั้นลูกน้อยๆค่ะ ที่จะเอามาประดับระหว่างลูกโป่ง ว่าจะเป็นยังไง มันจะพริตตี้ มันจะสวยขึ้นกว่าเก่า ว่าซั่นนางว่า อันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กๆไว้ประดับนะคะ ครัวอีสานก็จะเตรียมไว้ให้หลาน หลานก็จะเอาไปใส่ข้างบน นางก็จะติดติดติดอย่างนี้นะคะ พี่น้องเห็นไหม มันจะดูสวยเนาะ มันจะดูสวยขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นบอลลูน 80 ของคุณย่าค่ะ 80 ปี ก็คือวันนี้
วันที่ 16 มีนานะคะ
นางตื่นมานางก็จะเห็นแบบนี้ค่ะ มาดูติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ